คุณกลัวผีไหม นี่เป็นคำพูดของลุงคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนของพ่อผมถามเรื่องทั้งหมดมีอยู่ว่าผมในวัย ยี่สิบห้า ต้องมาโดนแฟนบอกเลิกซ้ำธุรกิจของทางบ้านเลิกกิจการทำให้พ่อและแม่โดนฟ้องล้มละลายและโดนยึดบ้านและรถมีลุงคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนของพ่อผม เสนอให้พ่อและครอบครัวมาอยู่บ้านของลูกสาวของเขาก่อนเพราะลูกสาวของคุณลุงเพื่อนพ่อได้เสียชีวิตไปหลายปีแล้ว ด้วยความที่ครอบครัวของเราโดนยึดบ้านจึงได้ตอบตกลงเพื่ออาศัยเพียงชั่วคราวก่อนโดยครอบครัวของผมมีพ่อแม่และผมเท่านั้นพวกเราสามคนย้ายเข้ามาโดยมีเสื้อผ้าและของใช้ที่จำเป็นเพียงเท่านั้นโดยบ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นอยู่ภายในหมู่บ้านแห่ง นอกตัวเมืองโดยบ้านหลังนี้อยู่ห่างจากบ้านหลังอื่นพอสมควร ที่มันน่าตลกก็คือทางเราไม่ได้สอบถามเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตของลูกสาวลุงเพื่อนพ่อคนนั้นด้วยความเกรงใจ อันนำไปสู่เรื่องเล่าสุดสยองเรื่องนี้ เจ้าชัย ออกไปดูที่มีใครก็ไม่รู้ยืนอยู่หน้าบ้านนะ ผมได้ออกไปดูหน้าบ้านแต่ก็ไม่เห็นมีใคร นี่เป็นครั้งที่สามแล้วที่เราได้เห็นใครก็ไม่รู้เดินไปเดินมาตรงบริเวณหน้าประตูทั้งทั้งที่เราเพิ่งย้ายมาอยู่แค่สองวันที่คิดว่าแปลกคือเราไม่สามารถระบุว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายได้ จะเห็นเพียงเงาตะคุ่มตะคุ่มตรงบริเวณหางตาเท่านั้นและการอยู่ภายในตัวบ้านแม้เราจะปิดหน้าต่างเราจะได้กลิ่นเหม็นสาบเหมือนซากศพตลอดเวลาตกกลางคืนผมได้คุยกับเพื่อนทางโทรศัพท์ คุยไปได้สักพักเพื่อนของผมก็ถามว่าอยู่กับใครหรือเปล่าผมบอกอยู่ในห้องคนเดียวนี่แกจะบ้าหรือไง ฉันเพิ่งย้ายมาอยู่แกจะพูดให้ฉันกลัวทำไมเนี่ย ใช่ใช่ ทีวีฉันก็ไม่ได้เปิด ผมกวาดตามองรอบๆห้องเพื่อดูให้แน่ใจ และพอผมวางหูจากเพื่อนผมก็รีบเข้านอนพอผมนอนได้สักพักผมก็ได้ยินเสียงลากเก้าอี้ในห้องจึงลุกขึ้นดูและผมก็เห็นเก้าอี้ตัวที่ผมนั่งคุยโทรศัพท์เมื่อกี้มันเลื่อนมาอยู่ตรงกลางห้องนอน ผมเก็บเอาความตกใจและความสงสัยไว้กับตัว และในตอนเช้าตอนที่พ่อกับแม่ลงมากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน พ่อ ฉันว่าบ้านหลังเนี้ยมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วนะ ฉันว่าเราย้ายบ้านกันเถอะ เฮ้ยแกก็คิดมากไป แค่แปลกที่แปลกทางเองเขาอุตส่าห์ให้พักฟรี แกอย่าคิดมากเลยนะ
แต่จริง ๆ ฉันก็รู้สึกแปลกนะคุณ เพราะตั้งแต่ย้ายมา ฉันก็รู้สึกฝันไม่ดีเลย แล้วไหนจะเหม็นกลิ่นสาบทั่วบ้านอีก
เฮ้ยเป็นกันทั้งแม่ทั้งลูก ค่ำวันนั้นผมออกไปหางานทำกลับบ้านค่อนข้างจะดึกมากแล้ว ผมเดินจะขึ้นไปเข้าห้องนอนเพื่ออาบน้ำแต่เจอพ่อที่ห้องรับแขก อ้าวพ่อ แม่ไปไหนซะล่ะ แม่แกไม่ค่อยสบายนะ เลยขึ้นไปนอนตั้งแต่เมื่อตอนเย็นแล้วสงสัยคงจะเครียด และผมก็ขึ้นมาที่ห้องนอน แต่รู้สึกตัวเองเหนื่อยๆเลยเอนหลังหลับตรงโซฟา พอหลับไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ ผมเลยไปเข้าห้องน้ำเพื่อล้างหน้าล้างตาเพื่อให้ตนเองสดชื่นขึ้น แล้วก็ลงมากินอาหารเย็นที่ห้องครัว สักพักผมได้ยินเสียงเหมือนมีใครมาเปิดทีวีที่ห้องรับแขก ผมเลยเดินมาดู เพราะสงสัยว่าดึกขนาดนี้ทำไมพ่อหรือแม่ยังไม่หลับ แต่ภาพที่ผมเห็นนั้นกลับทำให้ผมตกใจแทบสิ้นสติ พ่อฉันว่าเราย้ายไปอยู่ที่อื่นกันเถอะเพราะเมื่อคืนฉันเจอของดีเข้าไปน่ะโอ้โหเจอเต็มๆเลยละพ่อ ก็ได้ ข้าเชื่อแล้วว่าบ้านหลังนี้มีสิ่งลี้ลับจริง เพราะเมื่อคืนข้าก็เพิ่งเห็นมากับตัวของข้าเองแต่รอให้แม่ของแกแข็งแรงกว่านี้อีกหน่อยและพวกเราค่อยย้ายกันดีกว่าเพราะตอนนี้แม่ของแกยังไม่ค่อยสบาย และในเย็นวันเดียวกันนั่นเองผมรอพ่อแม่ที่จะกินข้าวเย็นด้วยกันแต่แล้ว เจ้าชายรีบขึ้นมาข้างบนนี่แล้ว แม่แกคุ้มคลั่งได้แล้ว ตอนนี้แม่แกถูกอะไรบางอย่างแฝงที่ร่างแล้ว ตอนนี้ข้าก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ผมและพ่อมองดูแม่ที่นอนคุ้มคลั่งอยู่บนเตียง โดยที่พ่อจับแขนและขาของแม่มัดไว้ตรงหัวเตียงเพื่อไม่ให้คุ้มคลั่งมากไปกว่านี้ โดยที่แม่มีอาการด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายและน้ำเสียงผมรู้ได้ทันทีว่าไม่ใช่แม่เพราะโดยนิสัยส่วนตัวของแม่ผมจะไม่มีทางพูดคำหยาบคายโดยเด็ดขาด แล้วจะเอายังไงดีล่ะพ่อ ใช่ เอ็งดูแลแม่เอ็งอยู่ที่นี่ก่อนอีกไม่เกินสองวันพ่อจะกลับมา และพ่อจะออกไปคืนนี้เลย แล้วพ่อผมก็ออกไปในคืนนั้นเลย ปล่อยให้ผมอยู่บ้านเพื่อดูแลอาการของแม่ ผมทั้งกลัวและไม่รู้จะทำยังไงต่อ นี่ก็ผ่านมาครบหนึ่งวันแล้ว ผมไม่กล้ากลับเข้าไปนอนในห้องเพียงเข้าไปดูอาการของแม่เป็นระยะระยะเท่านั้น อดทนอีกหน่อยนะแม่ ตอนนี้พ่อก็กำลังจะมาช่วยแล้ว และในคืนนั้นด้วยความเพลียบวกกับความประมาทของผม ทำให้ผมเข้าไปนอนในห้องนอนของผม โดยหารู้ไม่ ว่าบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น ผมได้ยินเสียงหายใจแรงๆข้างหูผม พอผมลืมตาขึ้นมาดู ผมรีบจ้ำอ้าวออกมาตั้งหลักชั้นล่าง ความรู้สึกในตอนนั้นมันไม่สามารถอธิบายได้เลย และเหมือนมีบางอย่างตามมาจากชั้นสอง ออกไปจากแม่ข้านะโว้ย และในตอนนั้นเอง บางสิ่งที่แฝงในร่างแม่ของผมก็แสดงตัวตนออกมา และทันใดนั้นเองพ่อผมก็สาดน้ำมนต์ไปที่แม่ พอโดนน้ำมนต์ที่พ่อนำมาแม่ก็ล้มฟุบลงไป และพ่อผมก็เข้ามาประคองแม่เพื่อดูอาการ แล้วก็รีบนำสายสิญจน์ที่นำติดตัวมาด้วยผูกที่ข้อมือของแม่ พ่อ แม่เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้แม่เองปลอดภัยแล้ว เองรีบขึ้นไปเก็บของที่จำเป็น และรีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ หลังจากนั้นผมจึงรีบเก็บของที่จำเป็น และออกจากสถานที่แห่งนี้ในคืนนั้นเลย และในอีกสองวันต่อมา ผมเข้ามาเก็บของที่ตกค้างที่บ้านหลังนี้ในตอนกลางวัน พอกำลังจะเดินกลับ ผมเสียวสันหลังวูบขึ้นมาทันที